แพงเพชรนะ
เออเออ
อันขวดใหญ่ร้อยยี่สิบเอาไปให้เขา
อืม
เขาติดใจเลยบัดนี้คันปู่มักนั่นบ่ คือเอาง่ายง่ายหนูบ่ได้ซื้อเอากำไร เอ๊ย บ่ได้ขายเอากำไร
มีตามผู้เที่ยวไว้อยู่ดอก
โอ๊ย ห่าละซื้อเอาโลด ปุกบักใหญ่อีหลี คุ้มค่า
มันนวดนวดพอดียายกินก็เอา
อืม ดีกว่านี้อีก ดีกว่าอันเขียวอีก เพราะมันเป็นอันสีดำแล้วก็นวดโดยตรงแหม
อืม
เขาเอาไว้นวดซุมแบบว่าให้ผ่อนคลายโดยตรง
บาดนี้อั่นยายสินก็เอาอั่น
อืม
ยาพารามาให้
อืม
มากินข้าวในดอก
ก็ดีแม่นบ่
ลงสองสามคำก็กินลงไปสองเม็ด
เออ
เบิดแผงพอดีลุกได้เลยบาดเมื่อวานนี่ที่แรกมันเหยียบพื้นบ่ได้เลยเด้
ติ เออ
มันเจ็บเตี้ยดเตี้ยดขึ้นฮอด
หนูถึงบอกว่าเวลาคันเจ็บจั่งซี้เราอย่าฟ้าวย่างเพราะว่าคันย่างมันสิขัด
อืม คัดแล้ว
มันต้องรอให้มันดีขึ้นแล้วเราค่อยย่าง ซั้นเขาสิใส่เฝือกบ่
มื้อมื้อวานนี่ย่างลงมาเหยียบพื้นนี่ตวดตวดแม่งตายแล้วกูบาดนี่วะ
อืม จักรยานก็ อั่น บ่เอาขึ้นดีดีเดะ
จักรยานก็บ่ได้ตั้งไว้
โอ๊ย ปวดขาหลายติ
อืม
อิโตนมันซื้อก็ซื้อแพง
เอานอนไว้เลยเมื่อวานนี่
อู้ย เป็นคนบ่เสียดายของอีหลี โอ๊ย มันคือเป็นตั้งบ่ได้ล่ะปู่
เออมันตั้งบ่ได้ขาอั่น
อ๋อ อันนี้หักติ
ตัวเตะมันตัวเตะเกี่ยวมันหลุด
อ๋อ
ปล่อยนอนไว้จั่งซั้นล่ะเบีย
เออเออเออ ก็ว่าอยู่
อันเกี่ยวมันเกี่ยวตัวอั่นตัวล็อกอั่นแม่มันหลุด
น็อตหลุดติ
อืมหาตัวหาใส่ยังบ่ทันได้อยู่น่ะ
โอ๊ย ไปซ่อมเอาก็ได้ดอก ให้เขาคิดเงินเอา
หาน็อตใส่หมุนยังบ่ทันได้อยู่สิไปหาน็อตนำร้านอันซ่อม
สิเอาน็อตแบบใด
ร้านเหรอ
น็อตแบบใด โต๊ะ
ตกไปเบิ่งไปหยังมันมันมันมีตัวกออยู่ตัว
เชื่อหนู คันมีเงินน่ะ เตรียมไปเลยจักร้อยหนึ่งมันบ่ถึงดอก เอาไปให้ร้านเลยเขาหาใส่เองอื้อ
แม่น ให้ร้านเขาใส่ให้เอา
เราบ่ต้องไปบอกเขา
นั่นล่ะเดี๋ยวสิไปให้เขาใส่ให้ล่ะน็อตอันมันสิมีตัวล็อกล่ะมันมันมันเป็นเกลียวขามันคานิ้วชี้นี่ล่ะ
แม่น
ตัวเตะค้ำน่ะมันหลุดออกปูเอาลวดตัวมัดไว้น่ะ
เออ
ทันได้สระหัวเดี๋ยวสิสระหัวก่อนมื้อนี้
หนาวเนาะ
อืมมันหนาวสระหัวหวีผมแม่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำเพิ่น
เออ แม่น
มันหนาวก็เลยบ่สระหัวมันเมื่อวานนี่ก็ได้
เออ คือกันนั่นล่ะ
เทิงปวดขา
หนาวหลาย ต้นหนึ่งออกมันปกติมันออกจากฝักงา
ก็สองฝักละหนูก็แล้วแต่มันสิโตบ่โตแหม
อ๋อ
คันพูดถึงว่ามันออกสองฝักมันก็เชื่อกัน ใหญ่เหมือนทั้งสองฝัก
ถ้าบัด งานเฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าอั่นมันถึงเวลามันสิต้มได้แล้ว
อันมันก็ต้องอันหนวดมันน่ะหมอยมันเว้าง่ายๆหมอยมันยุบ
เออ อ๋อ
หมอยมันยุบฝักมันใหญ่น่ะ ฝักมันใหญ่คือแล้วก็หมอยมันยุบ
คัน คันคันมันพอน้ำมันเต็มเบิดนั่นล่ะ
ฮะ
คันมันอิ่มน้ำมันสิเต็มเบิดทุกฝักนั่นล่ะ
บ่แม่น
หมายถึงความหมาย
หมายถึงว่าเราสิรู้ได้จั่งใดว่ามันมันเอาเป็นพอต้มแล้วนะ
อ๋อ
หมอยมันยุบ
หมอยมันแห้งมันยุบ
อ๋อ
ถ้ามันบ่ทันได้แก่นี่หมอยมันสิ
เมื่อคืนเขามายำแหม่บังดูอันข้าวโพดยากำลังขึ้นมาย่อ
สดสด
นี่แม่นี่
แง่แม่หนู แล้วละย่างเข้าไปเหยียบ
ข้าวโพด เออมันบ่รู้ติ
บ่แล้วบ่ฮู้ดอกมันมันแล้วมันมืดแล้วนะแล้วก็มุดมาแล้วนี่ ขามมาแล้วก็ไปสายขามมา คุณน่ะพักซี่หนูหนูเราบ่เคยเบิ่งจักเที่ย ข้างหน้าเบิ่งตัดมาเอาเด้อ มันแตกไหม โอ้ยก็แค่น้ำตาลทรายเอามาเคี่ยวเหนียวเหนียว แล้วก็ตำพริกใส่ใส่น้ำส้มใส่เกลือ มันต้องไปใส่น้ำตาล
มันสิ มันสิม่วนใส่เลยบ่
เขาเคี่ยวน้ำตาลทราย เคี่ยวแล้วก็ใส่น้ำส้มอีกคันเฮาบ่มีมะขามเปียกเฮาก็ใส่น้ำส้มสายชูแต่คันสิแซ่บอีหลีก็น้ำมะขามเปียก ถ้าเคี่ยงขึ้นก็บ่อึดของยาก็มีนำ แต่ว่าเฮาบ่ต้องไปซีเรียสดอก
อืม
น้ำส้มสายชูนี่แหละ เคี่ยวให้มันเหนียวเหนียวหนูเคี่ยวแล้วเฮาก็ตำพริก
มันต้องฟ้าวกินเลยนะ
อืม
เฒ่าก่อน
นี่อันนี้คะน้าที่ย่าตัดแล้วมันเกิดแขนงใหม่น่ะวันนี้ไปกินโลด
เออ เอาเขาก็กินจั่งซี้เดะเนาะยาอีหลีมันจั่งแซ่บ
เออ แล้วบาดนี้มันสิแก่เบิดแล้วนี่อันนี้ย่าเอาไว้ทำพันธุ์สองต้น มันเป็นผักกวางตุ้งที่จริงบ่ต้องเอาไว้
มันบ่ดีนะพวกพันธุ์เดียวกันนี่
แม่นนี่แม่นเบิดนี่ของพญายตุ้ยเอามานี่
เออ
ได้เท่านี้ละของ
สวยนี่บ่ได้
บ่ อีย่าเอาปลูกนี่พันธุ์บ่แม่นเบิดเด้นี่
เออ
พันธุ์แบบว่าเม็ดขาวดำผสมกันแม่นี่นี่นี่พวกกินไหม
เออ
โอ้ยแต่แต่ย่าก็ยังบ่เข้าไปเหยียบอยู่ ความชวนชวนเข้าไปย่างเลาะอยู่ในฝุ่นไปหาเด็ดผักชีมาดมบ้าน
อืม
ของเจ้าพันธุ์เดียวกับของข่อยบ กับพันเดียวกันของเจ้าคือหอม
เลาอั่นอิหยังเกาะเลาลวงคักแหม
ของเจ้าคือหอมกว่าว่าซั่นแล้วเราก็บ่ฮู้ล่ะเนาะหนูว่าเฮาปลูกของใหม่เนาะ
แม่น
แต่ก็บ่สมควรสิย่างมาดอกมันมืดแล้ว
หนูเห็นเลาอั่นย่างไปเลาสิเข้าไปทางพู้นล่ะเลาลืมเลาก็เลยอ้อมไปทางพู้น
บ่ได้ดอก
แล้ว
ลาลาบละล่วงเที่ยนไผก็บ่ได้
แล้วบัดทีนี้เลาไปเข้าบ้านแม่ยายกุ้งแล้วก็บ่ออกข้างหลังเลาเลาก็ข้ามรั้วเขามา
เออ
ตรงหม้องย่าข้ามมื้อวาน
เออเออ
ย่าว่า เลาสมควรรวย
อืม อืม
เราบ่เคยไปยุ่งหยังกับเพิ่นเลย
ไอ้นี่ต้นเนี้ยมันงามอีหลี
งามเนาะ
นั่งดีมันถามมันอร่อยไหมแม่กินมั่งหรือยังบ้าเหรอมันเพิ่งจะออกฝักก็สนะ มันอร่อยไหมแม่กินกิน
อ๋อเราไปถามหรือยังหมู่บ้านผู้ใหญ่โอ้ไปงานติ
อันถามแล้วถามแล้วเพิ่นให้เบอร์โทรมาแล้วเด้เดี๋ยวยาโทรถามอีกแล้วจักหน่อย
จริงๆอะเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราต้องไปเช็คไว้ก่อนแม่เช็คเสร็จเราไม่ต้องมาเสียเวลาเราเราให้เอาเขาเขาเอาขึ้นได้เลยนะ
เออพอเฮามีสายอยู่แล้วน่ะนะบ่ยาก
เออคือเราเช็คกับตัวตัวนั้นก่อนไง
เออของหนูลองอันนั้นละไป
มันยังไม่ได้เลย
อ้าว
มันเป็นอะไรไม่รู้อะ
บ่ได้ทั้งสองโตเลยบ่
เออ มันไม่ใช่ได้บ่ล่ะยา
เอา เอาได้อยู่เด้ ได้ได้อยู่ เพราะว่าสองโตนี่อยู่อันโตหนึงน่ะอยู่ในห้องพระ
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้หนูสิลองหมู่บ้านเมิดมือบ่ได้
อ้าว
ปกติมันไม่ได้ยากนะย่า
คือว่าเฮาถอดไว้โดนเฮ้หนู
มันก็เพราะว่ามันบอกว่า
ถอดไว้เกือบเป็นปีแล้วเด้
มันบอกว่าใช้เวลานานเกินแต่ว่าตัวไอ้ตัวกลมๆเตี้ยๆบ่ทันได้ลองแต่ว่าอีอันกลมๆน่ะลองแล้ว
ไอ้ที่กลมๆที่นี่อัน
แต่ว่ามันก็บ่ได้บอกว่าเสียอิหยังเดะ
อันไอ้โตโตที่อันนี้อันอัน
กลมๆเออๆๆบ่ลอง
ไอ้ที่มีสีก็ดอเจแดออกนั่นน่ะเอาออกจากห้องพระ
อ๋อ
ไอ้ตัวน้อยๆนั่นอยู่ห้องโถง
วันนั้นมา
ห้องโถงที่ ตั้งไว้หมองทีวี
แต่มันก็บ่ได้เสียแม่นบ่
บ่ ก็มาเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ถอดปลั๊กออกเฉยๆ
อ๋อ
คือว่าเพิ่นอยากได้ตัวใหญ่เพิ่นก็เลยเปลี่ยน
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เปลี่ยนตอนเฮาเปลี่ยนไปจักเท่าไหร่ล่ะจักเดือนแล้ว
เออๆๆๆๆเออ
จักเดือนล่ะ ที่เฮาตั้งแต่เฮามาเปลี่ยนนี่
นิดเดียว ของหนูก็ถอดได้คือกันก็บ่เสียอิหยังนะของมันเวรโซนี่อะ มันมันไม่มีปัญหา
เออก็ลองเบิ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อเป็นพันอยู่
ถอดอันนั้นไว้ให้ย่าแล้วล่ะถอดอัน
เออเออเออลองเบิ่งลองเบิ่ง
เมม อืม แต่คันของเรานั่นก่อนเพิ่นสิมานั่นเราต้องมาอั่น มาเช็ดเช็ดตัวเครื่องมันไว้ก่อน
เออตัวเครื่อง
พอ พอเราเช็ดแล้วแล้วเพิ่นมาเจาะอิหยังเพิ่นเอาขึ้นได้เลยเราบ่ต้องเสียเวลา
เฮาเฮาเช็ดเช็ดให้มันสะอาดไว้บ่สิ
บ่แม่นเขาเอิ้นเช็กระบบแหมย่า
อ๋อ เช็คระบบ
อัน อันที่ว่าเราเฮ็ดทุกครั้งที่ว่าให้มันเข้า Wi-Fi ให้อิหยังจั่งซี้แหม
โอ้ อ๋อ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 โอเคมาเช็คระบบ
วางไง เออ เช็กเช็กให้เข้ากับ
เออเออเออ
ให้มันเบิ่งได้บ่แล้วเราค่อยเอา
เดี๋ยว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 ขนาดเดี๋ยวยานี่แล้วยาสิเอามาให้หนูนั่น
เออ แม่น เดี๋ยวมาเอิ้นหนูก็ได้
จ้าจ้าจ้าหนูยังบ่คันได้มีงานแม่นบ่ตอนเช้า
ยามเพิ่นมาเจาะจั่งใดเราบ่ต้องมานั่งเสียเวลามาเช็กให้เพิ่นเอาขึ้นได้เลยนะ
โอ้ โอเคโอเคโอเคเพราะสายเฮามีเดินแม่นแม่น
เออ ว่ามันสิเข้ากับสายนั่นได้บ่เนาะ
ไอ้สายบ่บ่น่านั่นดอกย่าหมายถึงว่าจูนจูนโทรศัพท์เรากับอัน
อ๋อ จูนให้มัน
เออให้มันใช้ได้นะ
เข้าระบบ อ๋อจูนให้มันเข้าระบบ
แม่น
เว้าภาษาวัยรุ่นใหม่บ่ฮู้นำว่ะ
เออเออ
เออ
เออ
ย่าก็เข้าใจว่าเช็ดเอามาเช็ดขี้ฝุ่นขี้ฝอย
เฮ็ดระบบ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ฮอด
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
บัดนี้เฮ็ดหยังกินบัดนี้
บ่ทันมีหยัง
กาแฟก็กินแล้วแม่นบ่
แม่น
ไปกินบ้านงานพู้นแหล้ว
ไปบ้านงานพู้นล่ะ โอ้ย
อะ
อุ่นข้าวไว้แล้วนี่ ข้าวเย็น
จ้า กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง
ฮะ
บ่ เว้ากับกล้อง <chuckles>
อือ